ต่อในข้อที่ควรทำ5ข้อ นะฮะข้อแรกฮะ เป็นข้อหลักเรื่องการกินอีกข้อหนึ่ง พูดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับเปิดประเด็นมา อาหารที่ควรกินเป็นข้อแรกคือผักผลไม้สด กินเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งของความอิ่ม กินก่อนหรือหลังอาหารอื่นครับกินก่อน การทำข้อหนึ่งเนี่ย เป็นหลักประกันสุขภาพ เพราะเราจะได้กินของดี กินของที่มีเอนไซม์ กินของที่มีแร่ธาตุสารอาหารไฟเบอร์ครบ และเป็นการควบคุมน้ำหนักด้วย ทำไมมันจึงคุมน้ำหนักได้ดีครับ เพราะถ้าเราอิ่มด้วยผักเนี่ยอิ่มด้วยผลไม้ไม่หวานเนี่ย ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าแคลอรี่ต่ำ เราจะกินของแคลอรี่ต่ำแต่อิ่มไหมครับอิ่ม ในคนทั่วไปนะฮะผู้หญิง กินอาหารที่เราคุ้นเคยเนี่ยกินข้าวกินกับกินอะไรทั่วไปเนี่ย มื้อหนึ่งเนี่ยเราจะประมาณ 800-900 แคลอรี่ แต่ถ้าในมื้อนี้เราใส่ผักไปสักครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ ถ้าจะหายไป 300-400 แคลอรี่ แล้วถ้ากินอย่างนี้3มื้อนะฮะ ท่านจะหายไป 1,000 แคลอรี่ต่อวัน กินอย่างนี้7วัน หายไป 7,000 แคลอรี่ไขมันละลาย1กิโลดีไหมฮะ ท่านลดน้ำหนักโดยไม่ได้หิวโหย ลดโรคไปในตัว สร้างภาวะภูมิต้านทานภูมิต้านทานมาลงมะเร็งขึ้นมาหมดเลย แถมคุมน้ำหนักตัวได้ด้วย เพราะข้อนี้เป็นข้อประธานของการที่ต้องทำ นะฮะ ทั้งเรื่องของได้สารอาหาร เรื่องการขับถ่าย เรื่องการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้หมดเลย แถมยังเป็นการควบคุมน้ำหนักตัวควบคุมแคลอรี่ด้วย แล้วคุมอะไรอีกเรื่องทราบไหมครับคุมการผิดพลาด จริงๆการที่ให้กินก่อนอาหารอื่นเนี่ยผมเน้นเรื่องเอนไซม์นะ แต่มันทำให้เรากินอาหารสีเทาน้อยลง อาหารสีดำนี่ แทบไม่เหลือที่ว่างมันกินเลย เพราะพวกพืชผักผลไม้พวกนี้เป็นอาหารสีขาว กินแล้วไม่มีโรคเลย ไอ้พวกสีเทาก่อโรคได้บ้างพอเรากินเข้ามามันก็เจือจางหมดเลย เพราะอาหารอื่นๆที่ตามมาเนี่ยมันจะลดพิษสงลง เนื้อสัตว์ที่อาจจะเรากินเนื้อหมูติดไปในวันนี้มันก็เลยไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเรากินเนื้อปลาไม่เป็นไรเลยใช่ไหมฮะ กินเห็ดนี่ส่งเสริมเลยหลังจากเรากินผัก เพราะฉะนั้นความรุนแรงจะลดลง ในคำแนะนำผมเนี่ย กินผลไม้หวานได้นะฮะกิน ลิ้นจี่พุ ลิ้นจี่ขนุน มะม่วงสุกทุเรียนกินได้ครับ ไม่ต้องงด แต่ต้องกินก่อนหรือหลังอาหารอื่นฮะ กินหลังก็กินก่อนก็แย่เลยสิกินหลัง กินผักผลไม้เข้าไปเต็มก่อนกระเพาะก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถกินทุเรียน2ลูกได้ เพราะอะไรครับกระเพาะมันเต็มแล้ว แทนที่เราจะกิน2ลูกเราเหลือพูเดียว เพราะว่าพูเดียวก็ถึงคอแล้ว แต่ถ้าเรากินตอนท้องว่างเนี่ยเราเบรกไม่อยู่ครับของชอบ เราก็เลยกินทุเรียน2ลูกเลย นั้นข้อหนึ่งเนี่ยเป็นหลักประกันสุขภาพเลยถ้าเราใครเราเริ่มต้นมื้ออาหารแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะเบรกตัวเองได้ อันนี้เป็นกลยุทธ์
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ